แม่
1,300แล้ว
1,300 1,200
1,400แล้ว
เอากี่หมื่นไลค์ดีคะวันนี้แล้วก็ทำอะไรดีคะ challenge
ไม่ถามว่าได้อะไรไม่ได้สาระไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้งานไม่ได้งานไงไม่ได้งาน
ถ้ามันแย่ป้าเนาะไม่ได้เต็มแต่
เนาะเป็นไรนะ
ไม่เป็นไรอันนี้
คนดูเยอะจังเลยอ่ะ
แม่เล่นเอฟเฟกต์หน้าบ้าน
2,000แล้วค่ะอย่างนี้ปีใหม่ชอบอย่างนี้ปีใหม่ชอบ
2,000แล้ว
ใส่เอฟเฟกต์โอ้ยดู2,200ดู
เขาบอกว่าอย่าทิ้งคนดูคนดูไม่ท้อคนไลค์ก็ไม่ท้อ
โอ้140,000แล้วเนี่ย
เอา200,000ใจเอา200,000ใจได้
200,000ใจ200,000ใจไปเลย
โอ้ยอย่างนี้ลูกชอบ
แม่เล่นเอฟเฟกต์ไม่หยุด
ต้องหยุดก่อน
ได้อยู่ไหม
ไหนละ
3,200นะ3,200นะ
เราออกยังไงอุ้ย
คนตั้ง3,000
ทุกคน
ทำไงดี
เรามาเมาแม่แม่พูดว่าออกยังไงอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอฟเฟกต์
ออกจากเอฟเฟกต์นี่แม่ก็แปะแค่นี้เลยไปแล้ว
ไม่ไป
อ๋อถ้าแม่จะออกจากเอฟเฟกต์ใช่ไหมแม่ก็ไปตรงที่เอฟเฟกต์ก่อนแล้วแม่ก็ตรงนี้กลมๆอันนี้เห็นไหมไอ้กลมๆแล้วแม่ก็กลับไปได้เห็นไหมแค่นี้เลย
ไหนดู
แม่อยากเปลี่ยนเสียงเป็น chipmunk แม่ก็สามารถมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนเสียงได้
ยังหันไป TikTok เลยยังหันไป TikTok เลย
โอ้ยทำไมเราไม่ถามนนตั้งแต่แรก เพราะว่าเหมือนติดเอฟเฟกต์ เฮ้ยทำไมเราไม่ถามนนตั้งแต่แรก
เนี่ย
เขาบอกสวยจังสวยจังขอบคุณที่ชมกันด้วยได้
ไม่แต่สรุปว่าอันนี้คือของแอปถ้าเราไม่ถึงถ้าเราหน้าไลฟ์แอปไลฟ์ด้วยได้
ได้
ได้จะมารอบหน้าแล้ว
รอบหน้าเมื่อไหร่คะ
9 เดือน 10ค่ะ
9 เดือน 10รอบหน้า9 เดือน 10นะคะ
นี่ไงพี่ตั้มบอกแล้วประมาณนั้น9 เดือน 10
เยอะมากเลยไหม
4,000 กว่า
4,000 จะ 5,000แล้ว
4,900
เยอะกว่าทำไมเมื่อกี้เยอะกว่าเมื่อกี้
เวลาไม่ทำงานทำการเนี่ย
ถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะยัง
เอาละปล่อยข่าวละ
มือใหม่หัดไลฟ์นะคะพี่แอฟไลฟ์ครั้งแรกจ้า สนับสนุนพี่
ลองกล้องลองกล้องค่ะ
โคนเนี่ยใครเป็นแฟนคลับพี่แอฟเนี่ยเริ่มไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกัน
แกงนี้ก็ได้ทุก
อันนี้ไลฟ์ครั้งแรกเดี๋ยวเดือนหน้าคือไลฟ์ครั้งที่สอง
ถ่ายเล่นๆใช้จริงหมดนะพูดเลย
เรื่องเอาฟุตเอาคอนเทนต์เก็บหมด
ทำไงดีคนละ5,500ไม่อยากทิ้งเลย
โอ้ย5,400 5,500
5,000ไม่อยากทิ้งเลย
เราจะทิ้งคนดูไม่ได้
ถ้าคนดูครบ10,000เดี๋ยวแม่จะเต้น
แล้วเราได้อะไรอ่ะ
แม่หันมามองหน้าเอาป้า
ถ้าเมื่อกี้แม่ได้ตังค์
ป้าได้หัวใจไงเนี่ยได้หัวใจหมดเลยเนี่ย
ชอบงานแบบนี้งานแบบ
มันไม่ได้ตังค์
ได้ใจเฉยๆค่ะไม่ได้เงินไม่เป็นไรได้ใจ
แม่อยากได้ประมาณ
ไหมให้ไปแล้วใช่ไหม
อุ้ยพี่สวยยังอยู่กันด้วยจริงๆด้วยขอบคุณนะคะ
เด็กๆพร้อมมาเต้นกับพี่แอฟค่ะ
มีกระเป๋านะ
Universe ถ้า Universe มานี่คือพี่แอฟแพนกล้องไปเต้นกับพี่แอฟเลย
บอกพี่นนท์พี่นนท์ซื้อให้หน่อยให้พี่นนท์ซื้อให้หน่อย
อย่างนี้เลยนะ
นนไปไหนมีคนถามนนไปไหน
ถามเรารู้จักเปล่าดีว่า
อยู่รู้จักเดียว
อุ้ยดูดิได้ใจส้มเต็มเลย
challenge
สติ๊กเกอร์
อุ้ย
มันมีมงกุฎด้วย
อุ้ยได้มงกุฎแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เออแม่ก็ได้ของ
เดี๋ยวปักหมุดให้ที่บัญชีคน
สักพักพอลงมามันจะขึ้นมา
ถ้ามันเสียงมากว่า
เยอะกว่าเมื่อกี้
แม่ต้องไลฟ์
แม่ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์แม่ไม่อยากให้เล่นหรออุ้ยโอเคเดี๋ยวว่าหลังถ้าไลฟ์กับปีใหม่จะมีคนดูไหมคะแต่ว่าปีต้องแย่งแอปพูดอยู่แล้วอุ้ยปรากฏปีไม่ยอมลงปีชอบ
เดี๋ยวป้าทำกรุ๊ปไว้ให้เวลาแม่ไลฟ์ปุ๊บแชร์เลยแชร์เข้ากรุ๊ปพวกนี้
เออ
นี่อันนี้เขาเรียกแฟนเลยนะ
แต่ตัวยงเหรอ
ไม่ใช่โอลี่แฟน
ไม่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวโดนแบน
อ่ะจะทำสิ่งไปแล้วนะหนึ่ง
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายเดี๋ยวเราไปว่ากันว่าเราจะยังไงดี
ใช่อุ้ยคนดู
คนดู5,000ฝั่งมันสี่
วันนี้ใครได้มาเจอกันในไลฟ์ของดรจิวขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอถ่ายรูปค่ะตัวแทนขอถ่ายรูปพี่กล้วยต้องถ่ายรูปให้ลง
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
ไปพี่แอฟไม่ลงมาเดี๋ยวถือแทนให้เดี๋ยวถือให้นะคะเดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ดูพี่แอฟถ่ายให้ดูพี่แอฟถ่ายนะคะพี่แอฟสวยมากจะมุมใกล้มุมไกลก็สวย
เออนะเขาว่าตัวเองเวอร์
ไม่ใช่ได้แม่ถือไปเสียดาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเข้าอีกเร็วๆนี้
เดี๋ยวแม่มาไลฟ์ใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันในไลฟ์ดรจิวนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกค่ะโอ้ยแสงสวยเหรอแสงตก
ไม่แม่
แสงตกไม่น่ากลัวนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ออกยังไง
ออกยังไงปิดไลฟ์นี่นะคะแม่ปิด